เรื่องอื้อฉาวในราชสำนักยังคงร้อนระอุ สืบเนื่องมาจากเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา ได้มีการเสด็จออกงานคู่ของในหลวง และเจ้าคุณพระสินีนาฏ โดยเมื่อวานนี้ในหลวงและเจ้าคุณพระสินีนาฏได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายเครื่องสังฆทาน และทรงถวายต้นเทียนเพื่อเป็นพุทธบูชา ณ วัดเจดีย์ชัยมงคล อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด โดยในหลวงและเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น ได้สวมใส่ฉลองพระองค์ ในชุดผ้าไหมสีชมพูหวาน ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกัน หรือจะเรียกเป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายๆก็คือ เสื้อคู่นั่นเอง โดยจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ทั้งสองงานที่ในหลวงและเจ้าคุณพระสินีนาฏได้เสด็จพระราชดำเนินนั้น ทั้งสองพระองค์จะสวมใส่ฉลองพระองค์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน หรือเสื้อคู่นั่นเอง ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างมาก เพราะจะสังเกตได้ว่าพระพักตร์ของในหลวงนั้นมีท่าทีสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมาก และเจ้าคุณพระสินีนาฏก็เคียงข้างคอยดูแลในหลวงอย่างใกล้ชิด ซึ่งเหล่าบรรดาประชาชนได้เห็นภาพนี้แล้วต่างก็ชื่นชมยินดี แต่เมื่อมีประชาชนบางส่วนชื่นชมยินดี ก็ย่อมมีประชาชนบางส่วนไม่ชื่นชมยินดีด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่ในหลวงและเจ้าคุณพระสินีนาฏออกงานอย่างชื่นมื่นนั้น ฝ่ายราชินีสุทิดาก็ได้เสด็จราชดำเนินไปทอดพระเนตร ร้านค้าที่ประชาชนนำมาแสดง โครงการสวนสมเด็จ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยเสด็จไปพระองค์เดียวกับเหล่าข้าราชองครักษ์ โดยในภาพถ่ายนี้ พระองค์ทรงแย้มพระสวนในขณะเยี่ยมเยียนประชาชน โดยสำหรับเรื่องนี้นั้น ประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ได้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมาก โดยในตอนนี้ได้เกิดการแบ่งทีมเกิดขึ้นแล้ว ระหว่างทีมของราชินีสุทิดา และทีมของเจ้าคุณพระสินีนาฏ โดยในทีมของราชินีสุทิดานั้น ได้เกิดปฏิกิริยาต่อต้าน และแอนตี้เจ้าคุณพระสินีนาฏขึ้นมา และได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เจ้าคุณพระสินีนาฏ และได้ตั้งกลุ่มแอนตี้เจ้าคุณพระสินีนาฏเกิดขึ้น โดยมีการแสดงความคิดเห็นดังนี้ +1ค่ะ รักสมเด็จพระราชินีสุทิดาคนเดียวเท่านั้น คนอื่นไม่อยากเห็นไม่ยอมรับ อยู่เงียบๆอย่างเจียมตัวน่าจะเหมาะกว่า พยายามเกิน ปลอมมาก จริงค่ะ กิริยาท่าทางปลอมมาก ไม่มีราศีไม่มีออร่าไม่สวย อีกอย่างเรามีภาพก่อนหน้าจะมาถึงจุดนี้ด้วย เลยพึนปากทุกครั้งที่เห็น FC ราชินี สวยค่ะสวยในโลกนี้สวยอยู่คนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อึ้งนี่เจ้าคุณพระหรอทำไมน่าเกลียดจังอ่ะ อย่าไปบูลลี่เขาจ้ะไม่ดีไม่งามเคค่ะแต่เรามองว่างั้นๆจริงๆทีแรกคิดว่าคนหน้าเหมือนด้วยซ้ำค่ะ ต้องไปเห็นกระตาตัวเป็นๆเคยเจอในงานอุ่นไอรักตอนนั้นยังไม่ได้มีการแต่งตั้งราชินีโอ้ยคุณพระเธอเดินตรวจงานไปทั่วทหารก็คอยตะเบะ เราก็มองว่าใครวะ เราถือกล้องถ่ายภาพบรรยากาศในงานคุณเธอก็มองจิกตาใส่กล้องเราแบบว่าถ่ายฉันสิถ่ายฉันแล้วก็พยายามยิ้มผงกหัวให้คนไปทั่วเราก็แบบใครวะคือทำตัวแบบพยายามแสดงตัวเต็มที่ยิ้มสวยดีนะแต่แบบไม่มีออร่าอะเราเลยประทับใจมากๆไม่ ชอบตั้งแต่บัดนั้นตอนแต่งตั้งราชินีเราดีใจมากที่เป็นราชินีสุทิดาดีใจสุดๆโดยนอกจากคอมเมนต์ของประชาชนดังกล่าวแล้วล่าสุดอาจารย์ปวินก็ได้แจ้งว่าสายของดิฉันแจ้งมาว่ามีการสั่งบงการให้โจมตีคุณก้อยแต่ต่อหน้าคนอื่นเรียกร้องความสงสารค่ะนุ้ยดิฉันไม่ตกหลุมค่ะและยังมีข้อความลับส่งมาอีกด้วยว่า เมื่อคืนนี้คุณนุ้ยร้องไห้หนักมากครับคนในวังสงสารและเศร้าตามเลย และนั่นก็เป็นการส่งข่าวของสายลับในวังที่ได้ส่งข่าวให้อาจารย์ปวิน โดยนอกจากข่าวของอาจารย์ปวินแล้วในวันนี้เพจ Royal World Thailand ก็ได้มีการเขียนข่าววิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้อีกด้วยโดยข้าพเจ้าได้สรุปมาดังนี้ สร้างกระแสฮือฮาไม่น้อยเมื่อในหลวงทรงควงเจ้าคุณพระสินีนาฏออกงานคู่ต่อสายตาสาธารณชน2 วันติดโดยเรื่องที่ฮือฮานั่นก็คือการที่ทั้งสองพระองค์ได้ใกล้ชิดโดยที่หลายคนอาจจะไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นภาพและบรรยากาศเช่นนี้และการทรงฉลองพระองค์แต่งตัวคุมโทนสีเดียวกันทั้งสองงาน และสิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือ การปฏิบัติต่อเจ้าคุณพระเสมือนเป็นเจ้านายไกลๆไม่ว่าจะเป็นการถอนสายบัวของเหล่าข้าราชการ และการทอดเก้าอี้เหลืองตัดสำหรับเจ้านายชั้นพระองค์เจ้าให้ซึ่งเป็นหน้าที่ของสำนักพระราชวังจัดเตรียมสถานที่ในการรับเสด็จนี้ซึ่งถูกมองว่าเป็นการลักลั่นธรรมเนียมเก่ามากเกินไป และการออกงานคู่ของทั้งสองพระองค์นั้นก็ได้สร้างความหนักใจหรือตะขิดตะขวงใจไม่น้อยให้สำหรับหลายคนที่ชื่นชอบราชินีสุทิดาเพราะการปฏิบัติตนของเจ้าคุณพระสินีนาฏในงานนั้นแทบเสมอเหมือนสมเด็จพระอัครมเหสีทั้งที่เธอนั้นเป็นแค่เพียงบาทบริจาริกา และก็มีหลายคนที่เชียร์หรือปั่น ในเมื่อประชาชนยังเคารพสถาบันกษัตริย์ ก็ไม่ได้ติดใจอะไร แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ประชาชนหลายฝ่ายไม่มีทางสลัดภาพเก่า ภาพจำอันชัดเจนในอดีตของเจ้าคุณพระสินีนาฏลงไปได้ บวกกับกระแสข่าวที่กระหึ่มไปทั่วโลก แต่ประชาชนจำนวนไม่น้อย ยังให้ความเคารพ และจงรักภักดีต่อในหลวง ถึงแม้จะมีความตะขิดตะขวงอยู่ในใจไม่น้อย กับการปฏิบัติพระองค์อย่างเปิดเผย ในสังคมไทยยุคใหม่ หลังจากไม่ได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาเป็นร้อยปีแล้ว ซึ่งไม่อาจเป็นที่ยอมรับในสังคมได้ ซึ่งอย่างไรก็เป็นเรื่องราวดีๆ ระหว่างในหลวงและสนมเอก โดยอาจารย์ประวินยังได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่า สมเพชประชากรสลิ่ม ตอนนี้เริ่มมีกระแสต่อต้านคุณก้อย จากบรรดาสลิ่มทั้งหลาย สาเหตุที่ไม่ชอบเพราะคุณก้อยเป็นภรรยาน้อย มาจากตลาดล่าง ในสายตาของสลิ่มนั้น คุณนุ้ยดูสูงกว่าเป็นภรรยาหลวง ไอ้มุมมองแบบนี้มันพิกลพิการ เพราะหนึ่งมองจากมุมมองศีลธรรมนั้นโกหก ภรรยาหลวงมีความชอบธรรม ภรรยาน้อยคือชนีที่แย่งสามีเขา 2. การแบ่งตลาดบนตลาดล่าง ตลาดกรุง และตลาดต่างจังหวัด คุณนุ้ยคือตัวแทนตลาดแรก ส่วนคุณก้อยคือตัวแทนตลาดที่สองที่ด้อยค่ากว่า 3. พวก Royalist กรุงเทพล้วนมี connection กับการบินไทย เลยสนับสนุนคุณนุ้ย 4. ปัญหาของสถาบันกษัตริย์ก็คือถูก personalize เหมือนที่ภูมิพลทำกับลูกชาย กลายเป็นความรักความชอบ เป็นเรื่องของตัวบุคคล ไม่ใช่เรื่องของสถาบัน ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตราย อีพวกสลิ่มคือเกลียด ตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง ด่าพวกผู้ชุมนุมว่าไปเสือกเรื่องเจ้า ทั้งเรื่องแต่งตัว เรื่องไม่อยู่ไทย แต่เอาจริงๆ พวกสลิ่มเหล่านี้ก็เสือกไม่แพ้กัน คือเสือกที่พระมหาวชิราลงกรณ์เอาคุณก้อยมาบดบังรัศมีของคุณนุ้ย แต่ในความเป็นจริงความเสือกเหล่านี้มีความชอบธรรม แต่ปัญหาคือสลิ่มมักเห็นสันดานเสือกของตัวเองชอบธรรมอยู่ฝ่ายเดียว ประการสุดท้าย 6 จะเอาคุณนุ้ยไม่เอาคุณก้อย โทษนะคะ คุณถามพระมหาวชิราลงกรณ์หรือยังคะ โทษนะคะ คุณถามคุณนุ้ยหรือเปล่า ว่าเขาต้องการการสนับสนุนจากพวกคุณไหม เพราะการสนับสนุนจากพวกคุณนั้นอาจพาคุณนุ้ยลงเหว อย่าลืมว่าคุณนุ้ยก็เคยเป็นภรรยาน้อยมาก่อนสมัยศรีรัตน์